โทรศัพท์เสียนะครับ ข้างนี้รูดไม่ไปนะ ขึ้น อ่ะ เดี๋ยว นี่แหละครับ ต้องเดินรูดไปนะ แต่ฝั่งนี้รูดไม่ขึ้น ไม่ค่อยไป กดก็ไม่ติด ติดบ้างไม่ติดบ้าง ไปขึ้นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนจอนะครับ สั่งจอมานะครับ นี่ วันผมแกะเลยหมดนะ ตอนมาถึง นี่นะครับ เขาจะให้มาอย่างนี้แล้วครับ ตัวนี้คือจอ ตัวนี้คืออุปกรณ์ เครื่องมือ นี่คือกาวนะครับ ขั้นแรกเราก็มาถอดกันก่อน เดี๋ยวต้องปิดก่อนนะครับ เสียหมดแล้ว เอาไอ้ห่าเอ้ย จอไม่กี่บาทนะครับ 100 กว่าบาท พอดีว่ากาวมันหลุดหมดแล้วนะครับ เครื่อง เลยต้องใส่ตัวเคสไว้ เคสก็พังหมดละ กรอบหมดละ ใช้คุ้มมาก นี่นะครับ มันหลุด แต่ว่ากล้องเรายังใช้ได้นะครับ มันแพงนะครับ นี่คือภายใน แต่เดี๋ยวเราจะต้องถอดมันออกนะครับ แล้วก็ถอดจอข้างหน้าด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ขอถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่ามันจะนานเกินไป วิธีการถอดหรืออะไรเนี่ย สามารถดูในคลิปอื่นๆ ของทาง YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ ที่เราสั่งมา อ๋อ กันกระแทกมาอย่างดี แล้วก็มีซองใส่ด้วย เห็นไหม ก็จะมี นี่นะครับ จะมีสายแพรมาให้ เราสั่งก็ต้องดูด้วยนะครับว่าโทรศัพท์ท่านรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนดูว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปถอดก่อน นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่คือจอเก่านะครับ นี่คือจอใหม่ เดี๋ยวเรามาประกอบจอใหม่กันเลย นะ เก่าอยู่นี่นะ ยังไม่ได้ประกอบข้างหลังเลย ทดสอบหน้าจอกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะ ใช้ตัวไหนดีนะ แป้นพิมพ์ดีกว่า อะไรสักอย่าง แป้นพิมพ์ ตอนนี้ข้างนี้กดไม่ได้นะครับ ลองดูนะ รีเฟรชทำแปะอะไรล่ะ ว่าไม่แน่นหรอครับ เดี๋ยวดูตอนประกอบเสร็จอีกทีนะครับ ว่ามันยังขันน็อตได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อัดกาวเรียบร้อย ครับ กาวยังติดเยอะอยู่เลย เดี๋ยวต้องไปหาอะไรทับให้กาวมันติดดีก่อนนะครับ แต่ว่าใช้ได้นะครับ เจ้า สบายแล้วครับตอนนี้ รูดได้หมด ขึ้นรูดลง เลื่อนปื๊ด เลื่อนปื๊ด โอเค เรียบร้อยครับ